สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูนุชนะคะเราจะมาเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์นะคะโดยเราจะมาเรียนเรื่องการสังเกตรูปภาพนะคะ เรามาดูคำสั่งกันเลยค่ะคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตรูปภาพแล้วกากบาททับรูปที่มีเด็กอยู่ด้านใน มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะข้อที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่า มีรถอยู่สองคันมีเด็กอยู่สองคน เด็กๆคิดว่า ภาพไหนถูกคะภาพแรกเด็กอยู่ด้านในรถและภาพที่สองเด็กอยู่ข้างนอกรถ คำสั่งบอกว่าให้กากบาททับรูปภาพที่มีเด็กอยู่ด้านใน ดังนั้น ข้อไหนถูกคะเด็กๆใช่แล้วค่ะรูปแรกนะคะเด็กอยู่ด้านในรถ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง นะคะให้เด็กๆกากบาททับลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะข้อที่สองข้อที่สองนะคะมีบ้านอยู่สองหลัง หลังแรกนะคะเด็กกำลังทำอะไรคะ เด็กกำลังกระโดดเชือกนะคะอยู่นอกบ้านและภาพที่สองนะคะบ้านหลังที่สองเด็กกำลังทำอะไรคะ กำลังดูทีวีอยู่ในบ้านนักเรียนคิดว่า ภาพไหนถูกต้องคะ อย่าลืมนะคำสั่งเขาบอกว่าให้กากบาททับรูปภาพที่มีเด็กอยู่ด้านใน แสดงว่ารูปที่สองนะคะบ้านหลังที่สองถูกต้องซึ่งมีเด็กอยู่ในบ้านนะคะเด็กๆกากบาททับลงไปเลยค่ะ เก่งมากค่ะ คนไหนทำไม่ทันนะคะตั้งใจฟังนะแล้วก็ทำไปพร้อมๆคุณนุชนะคะต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะไม่ยากเลยมีเต็นท์อยู่สองหลังนะคะ อ่ะเต็นท์อยู่สองหลังเด็กๆดูภาพแรกนะคะภาพที่หนึ่งนะเขามีเด็กนอนอยู่ในเต็นท์นะคะ กำลังนอนหลับอยู่ในเต็นท์และเต็นท์ที่สองเด็กๆกำลังทำอะไรคะมีเด็กอยู่สามคนกำลังเล่นกันอยู่ข้างนอกเต็นท์ ดังนั้นเด็กๆสังเกตภาพและ ภาพไหนถูกต้องคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเต็นท์หลังที่หนึ่งนะคะมีเด็กนอนหลับอยู่ข้างในเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะมาต่อกันที่หน้ายี่สิบห้านะคะคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนตัวเลขหนึ่งถึงสามนะคะลงในช่องสี่เหลี่ยมเพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะข้อที่หนึ่งนะคะ ผีเสื้อ ก่อนที่จะเป็นผีเสื้อเด็กๆทราบไหมคะว่าผีเสื้อเกิดจากอะไร เดี๋ยววันนี้คุณนุชจะมาอธิบายให้เด็กๆได้รู้กันว่าผีเสื้อเกิดจากอะไรนั่นเองนะคะ ค่ะนักเรียนก่อนที่จะเป็นผีเสื้อนะคะผีเสื้อจะทำการผสมพันธุ์กันก่อนนะคะแล้วออกลูกมาเป็นไข่ จากไข่ก็จะกลายเป็นหนอนนะคะจากหนอนก็จะกลายเป็นดักแด้ฟักตัวอยู่ในนั้นและ เกิดการฟักตัวใช้ระยะเวลา สี่ถึงแปด วันนะคะแล้วก็จะกลายเป็นผีเสื้อที่ออกโบยบินได้ นั่นเองนะคะจากที่คุณนุชอธิบายไป เด็กๆมาดูซิ ใครที่สามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ได้ถูกต้อง ผีเสื้อเกิดจากอะไรเป็นอันดับแรกคะใช่แล้วค่ะ เกิดจากตัวหนอนใช่ไหมคะ จากตัวหนอนเป็นอันดับแรกจากตัวหนอนตัวหนอนก็จะกลายเป็น ดักแด้ที่อยู่ในฝักเป็นอันดับที่สองใช่ไหมคะ ต่อไปจากดักแด้ก็จะกลายเป็นผีเสื้อ เด็กๆมาใส่ตัวเลขพร้อมกับคุณนุชได้เลยเลขหนึ่งใส่ตรง หนอนนะคะตัวหนอนสีเขียวจากหนอนกลายเป็นอะไรนะคะ ใช่แล้วจากหนอนกลายเป็นดักแด้ใส่เลขสองตรงดักแด้ได้เลย สุดท้าย กลายเป็นอะไรคะเด็กๆผีเสื้อนั่นเองผีเสื้อเป็นอันดับที่สามนะคะนี่คือวัฏจักรของผีเสื้อ ต่อไป ค่ะมาดูที่ข้อสองนะคะเด็กๆการเจริญเติบโตของมนุษย์ อ่ะ คนเรานะคะก่อนที่จะเกิดมาได้ก็ต้องมีคุณแม่คุณแม่จะตั้งท้องเรา เป็นระยะเวลาเก้าเดือนนะคะพอครบกำหนดเก้าเดือนคุณแม่ก็จะคลอดน้องออกมา กลายเป็นวัยทารกนะคะ วัยทารกเดินได้ไหมคะยังไม่ได้ อ่ะพอเป็นวัยทารกเสร็จแล้วพัฒนาการขึ้นมาก็จะกลายเป็นวัยเด็กนะคะ วัยเด็กแล้ว พัฒนาการขึ้นไปอีกกลายเป็นผู้ใหญ่ จากผู้ใหญ่นะคะก็จะกลายเป็นวัยชรานี่คือวัฏจักรของมนุษย์เรานะคะ เด็กๆมาดูภาพพร้อมกับคุณนุชได้เลยนะคะ ภาพไหนควรเป็นภาพแรกคะ ก่อนจะเป็นวัยผู้ใหญ่ได้เด็กๆต้องผ่านอะไรคะ วัยทารกมาก่อนเลย วัยทารกเป็นอันดับที่หนึ่งเด็กๆใส่เลขหนึ่งลงไปเลยนะคะ ใส่เลขหนึ่งลงไปเสร็จแล้ว จากวัยทารกเป็นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเป็นวัยเด็กสามารถเรียนรู้พูดคุยกับผู้คนได้ เป็นลำดับที่สองนะคะก็คือ วัยเด็ก สุดท้ายจากวัยเด็กก็กลายเป็น วัยผู้ใหญ่เป็นลำดับที่สามนะคะ ค่ะมาดูข้อที่สามนะคะเด็กๆข้อสุดท้ายการเจริญเติบโตของพืช พืชเกิดจากเมล็ดนะคะมีเมล็ดถั่วเขียวอยู่หนึ่งเม็ด เรานำไปปลูกอยู่ใต้พื้นผิวดินและทำการรดน้ำก็จะงอกออกมาเป็นต้นอะไรคะ ต้นอ่อน ค่ะจากต้นอ่อนก็จะกลายเป็นต้นกล้านะคะเดี๋ยวเรามาดูภาพกันเลยเรียงลำดับเหตุการณ์ไปพร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าภาพไหนเป็นลำดับที่หนึ่งคะ ใช่แล้วเมล็ดใช่ไหมคะก่อนที่จะได้ต้นกล้าเราจะต้องนำเมล็ดมาปลูกใต้พื้นผิวดินก่อน ดังนั้นใส่เลขหนึ่งลงไปตรงเมล็ดถั่วได้เลย จากนั้นเราทำการรดน้ำพรวนดินเสร็จแล้วจะกลายเป็นต้นอ่อน ภาพไหนเอ่ยคือต้นอ่อนใช่แล้วใส่เลขสองลงไปที่ต้นอ่อนได้เลย สุดท้ายนะคะเหลืออยู่หนึ่งรูปภาพก็คือ ต้นกล้า เด็กๆใส่เลขสามลงไปที่ต้นกล้าใต้รูปภาพต้นกล้าได้เลย ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะเราได้เรียนรู้การเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อ มนุษย์ และพืช วันนี้เด็กๆได้ความรู้ และสามารถนำไปทดลองใช้ได้นะคะไม่ว่าเด็กๆอยากจะปลูกถั่วงอกก็ได้ ใช้วิธีการเดียวกันเลยนำถั่วเขียวมาก็ได้นะคะเด็กๆใครอยากทดลองชวนคุณพ่อคุณแม่ หรือคุณตาคุณยายที่อยู่ที่บ้านมาทดลองทำก็ได้นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะครูนุชต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย